สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับโภชนาการที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรังมาฝากกันนะคะ ในการเตรียมอาหารสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรังนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการจำกัดปริมาณสารอาหาร ปริมาณน้ำ รวมถึงปริมาณแร่ธาตุบางชนิดด้วยนะคะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยการเตรียมอาหารจะมีความยากลำบากต่อตัวผู้ป่วยเองด้วยนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีอาหารทางการแพทย์ที่ทำมาเพื่อให้เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาวะไตวายเรื้อรัง ทั้งในระยะก่อนฟอกไตและระยะที่ต้องฟอกไตแล้ว จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
อาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคไตมีสองประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ระยะก่อนล้างไตต้องเลือกที่มีโปรตีนค่อนข้างต่ำเพื่อไม่ให้เกิดเป็นของเสียส่งผลทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ระยะที่สอง ระยะหลังล้างไตต้องเลือกอาหารทางการแพทย์ที่มีโปรตีนและพลังงานค่อนข้างสูงเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไประหว่างสูญเสียโปรตีนไปตอนล้างไตนะคะ ส่วนประกอบหลักที่ควรจะเลือกก็คือ หนึ่ง โปรตีนที่ได้ควรจะเป็นโปรตีนถั่วเหลืองไอโซเลตและเคซินหรือเวย์โปรตีนคุณภาพดีเพื่อช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด สอง คาร์โบไฮเดรตควรจะเป็นค่าดัชนีน้ำตาลต่ำควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดได้และ มีใยอาหารเพิ่มกากใยให้กับทางเดินอาหารกระตุ้นการขับถ่าย สาม กรดไขมันที่จำเป็นควรจะเป็นโอเมก้าสามหกเก้าที่ได้จากพืชและควรจำกัดในเรื่องของแร่ธาตุโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสด้วยค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านขายยาฟาสซิโนทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ